ตู้เฮาบ่มีตู้เฮาต้องมีฮ้อน
สวัสดีครับ
เป็นไปได้ซอฮ้อนให้จักอันเด้อล่ะเด้อทั้งเทิงเด้อ
อ่าคลิปนี้นะครับจะมาพาเบิ่ง อ่า
ประชาสัมพันธ์นะครับ
การแข่งเรือนะครับ
ไปหาเรือที่อยู่ทั้งทิศตะวันออกของสะพานนะครับเพราะว่าเครื่องเสียงบริเวณ ผู้การเรือนะครับพยายามเร่งเรือตามโปรแกรมการแข่งขันนะครับสูจิบัตรที่ท่านถือไปนั่นครับ ขอให้ท่านได้ลงรายละเอียดแล้วก็ไล่ลูกเรือของท่านเขาเป็น
อ่ารอบนี้ รอบนี้จะเป็นสิงห์ลำปาวนะครับโยน
เป็นป้อยแน่ นะครับเพราะว่ามันเครื่องเสียงมันก็ดังไปฮอดพื้น
ฝ่ายแดงนะครับ
นะครับ
ส่วน
บางท่านเออบางเทือท่านที่บ่ได้ยินนะครับ
อ่าเรือ
ตอนตอนนี้นะครับ
ธิดาศรีจอมแจ้งสองนะครับ
เอ
อ่าอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ
อตอนนี้ สิงห์ลำปาวล่องน้ำน้ำแดงนะครับกำลังขึ้นไปนะครับ
เจอกับเจ้าภาพนะครับ
สีจอมแจ้งลอยคอทาแล้ว
ธิดาศรีจอมแจ้งสองนี่เป็นเจ้าภาพนะครับ
นะครับเอา ทำเวลาหน่อยนะครับเรือแต่ละลำนะครับ อย่าให้ได้อย่าให้ได้เอิ้นกันโดนหลายนะครับเนาะเพราะว่าเห็นอยู่แล้วนะครับสูจิบัตรการแข่งขันก็มีนะครับท่านต้องดูสูจิบัตรด้วย
รอบนี้นะครับ เบิ่งจากแข่งก็จะอาจจะสู้เพิ่นบ่ได้นะครับ ด้วย ด้วยกำลังแรงนะครับ
นะครับ
เพราะว่าบ่ค่อยได้
แล้วคู่ต่อไปครับคู่ที่ห้า
บ่ได้เป็น อ่า นักแข่ง
ตุ๊กตาการค้าหนึ่งล่องน้ำแดง
ล่าสนามนะครับ เพราะว่าเพิ่น
กับโอศรีนครินทร์แปดแปดโอศรีแปดปมา
ซ้อม เพิ่นลงแข่งเพื่อว่า ได้บวงสรวงปู่ตาเพิ่นซื่อซื่อนะครับ
ตุ๊กตา
เพราะว่าถึงบ่ลงแข่ง
การค้าสอง
อ่าก็บวงสรวงอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับ
การค้าหนึ่งนะครับขึ้นไปร้อยถ่าเลยนะครับเด้อ คู่นั้นลงมาแล้วท่านก็ปล่อยมาเลยนะครับ บายครับไม่มีคู่ต่อสู้ จากนั้นแล้วนำเรือไปถ่าเลยนะครับ
ตอนนี้ธิดาศรีจอมแจ้งก็รออยู่ข้าง
นำเรือขึ้นไปถ่าที่จุดปล่อยเลยคู่ที่
และคู่ที่
เส้นชัยนะครับ
ห้า
หกนะครับแล้วคู่ที่หกก็ไปรอเลยนะครับสาวสวยอภิญญานะครับเจอกับเพชรนาคี
อยู่จุดเริ่มต้น
คู่ที่หกนะครับ
คู่ต่อไปนะครับ จะม่วนคู่ต่อไป ดีกรีแชมป์ทั้งคู่นะครับ
บ่เป็นหยังดอกครับบ่เป็นหยังดอกนะครับบุญบานเฮา นะซอยกันดูแลกันอะไรมันบ่ถึงบ่ต้องก็ซอยกันบอกนะครับว่าเป็นหยังครับ
แล้วก็มีรถแห่พร้อมครับมาบวงสรวง
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขณะนี้เรือทั้งสองลำกำลังจะเข้าทุ่นแล้ว เรือที่อยู่ฝั่งเมือง ร้อยเอ็ดฝั่งมุม
นี้นะครับเรือทั้งสองลำกำลังเข้าทุ่นนะครับ ได้ล่ะ
มาเด้อครับ
ได้ล่ะไอ้นั่นคือเหลียวไปเห็นโอ้มันบังคนอยู่ <laughs> กำลังกำลังอวยหัวเรือ <laughs> โอ้ยกำลังอวยอยู่ผมไม่เห็นนะครับเดี๋ยวไปไม่เห็นเลยว่ามัน วันนี้ลำเดียวอ้าวตอนนี้กำลังอวยอยู่นะครับเนาะอวยหัวเรืออยู่คือสิงห์ลำเปล่า นะครับ อ้าวสีจอมแก้วสะพานเขานี้เอาช่วยกันเชียร์ครับช่วยกันเชียร์
พี่น้องบ้านตอน
เที่ยวนี้ เป็นเที่ยวที่สี่นะครับร่องน้ำแดงคือสิงห์ลำปาวนะครับจากอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตาม ร่องน้ำน้ำเงินนั้นคือสีจอมแก้งจากจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเรือเจ้าภาพเรือบ้านป่านของเรานะครับฉะนั้นวันนี้ต้องเชียร์นะครับทำยังไงต้องเชียร์กันแล้วเรือกำลังจะเข้าทุ่นแล้วครับลอยลงมาแล้วลอยลงมาแล้วครับ ลอยลงมาแล้วขยับมานิดขยับมานิดแล้ว
ท่านปลัดวชิราวุธหนูยอด รักษาการนายกองค์การ โทษครับรักษาการนายกเทศบาลเทศมนตรี ตำบลดงสิงห์ท่านผู้ใหญ่นิกรหานาสาหมู่หกท่านผู้ใหญ่นงนั้นเดชหมู่ที่เจ็ดและ สิบเจ็ดและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมชมร่วมเชียร์ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านซ้ายหันครับ ซ้ายหันครับตอนนี้กำลังจะออกมาแล้วเรือคู่นี้กำลังจะออกมาแล้วเรือบ้านปานซะด้วยสีจอมแจ้งพบกับเรือดีเรือเด่นจากเมือง กำมะลาไสยสิงห์ลำปาว และกำลังเอื้อยเข้ามาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมหรือยังพร้อมแล้วขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว ว้าว
เต็ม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 มาแล้ว
เรือ จอมแจ้ง อาจารย์อาจารย์อาจารย์พร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไม้พายจุ่ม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 แล้ว นายไทยคัดท้ายไว้นายไทยคัดท้ายไว้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบไม้พายจุ่มแล้วไม้พายจุ่มแล้วไม้พายจุ่มแล้วและก็และก็และก็นิ่งแล้ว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 พี่ดังศักดิ์นิ่งแล้วพี่ดังศักดิ์นิ่งแล้วและก็เรือกำลังจะจะออกจะออก
แล้ว
ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
ออก ออกออกมาแล้ว
เสกมาจะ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 ร่องน้ำสีแดงสิงห์น้ำเปล่าร่องน้ำสีมันสียุ่งยากตาคนตาไฟตาคนตาตาคนเมียตาคนเสียตาคนสีปีกันมาปีกันมาโอ้กี่สูสีแล้วครับอะไรขนาดนั้นอะไรขนาดนี้สนามแห่งนี้สามร้อยห้าสิบเมตรน้ำอะไรเงี้ยอะไรก็จะเกิดขึ้นครับอาจารย์โตเอ้ย
สู้บ่ได้ดอกห่างกันอยู่ ห่างอยู่ แต่ว่าก็ใส่เต็มที่
สิงห์ลำปางสิงห์จอมแจ้งสิงห์จอมแจ้งสิงห์ลำปางสิงห์ลำปางสิงห์จอมแจ้งอย่างคู่จีสุสีกันมาสิงห์ลำปางขัดท้ายพายกันมาพายกันมาหนีกันมาโดดโดดหนีกันมาเดียวเดียวหนีกันมาเดียวเดียวหนีกันมาเดียวเดียวเลยสิงห์ลำปางสิงห์ลำปางหนีกันมาเดียวเดียวเลยสิงห์จอมแจ้งมันยังไงสิงห์จอมแจ้งมันยังไงทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันสิงห์ลำปางหนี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 แต่ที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 ่ไปเขาที่ที่ติดเธอบอกกันมาแล้วคู่จีสุสีสิงห์ลำปางสิงห์ลำปางหนีมาหนีมายิงจำแจ้งยิงจำแจ้งยิงจำแจ้งสิงห์ลำเปาสิงห์ลำเปาแล้วก็ลวด
ถึงลำเปล่าแลนดีอยู่ครับ แห้งกับ นั่นก็กันอยู่ โอ้คือเรือใหญ่ครับ สิงห์ลำปาวครับได้
เข้า เส้นชัยโอ้โห ปาดตัว
ผลการตัดสินของคณะกรรม
ผลปรากฏว่าเป็นสิงห์ลำปาวครับได้ ครับคลิปนี้ก็จบขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับติดตามเราชม อ่าต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับได้ขอบคุณครับ